เสียงไม้ไผ่แตกดังจากเตาถ่านที่วางเรียงรายอยู่หน้าบ้าน ควันสีขาวขุ่นลอยฟุ้งจนคุ้งไปทั่วลานดิน กลิ่นหอมของข้าวเหนียวกะทิที่กำลังสุกอยู่ในกระบอกไม้ไผ่โชยไปทั่ว แม่พวง ผู้หญิงร่างเล็กแต่แข็งแรงกำลังนั่งยองๆ ใช้ไม้คีบกับกระบอกข้าวหลามอย่างชำนาญ แม้ควันไฟจะเข้าตาจนทำให้ตาแดง แก้มแดงจากความร้อน แต่เธอก็ยังคงตั้งใจไม่หยุดมือ แม่จะทำให้ได้เยอะๆ เผื่อขายดีช่วงงานบุญ แม่พวงพึมพำกับตัวเอง พลางห่อข้าวเหนียวผสมถั่วดำใส่กะทิลงไปในกระบอกไม้ไผ่ทีละกระบอก ตรงมุมบ้าน แนน ลูกสาววัยมัธยม นั่งมองแม่อยู่เงียบๆ ดวงตาของเธอมีความสงสารและความขัดแย้งในใจ ทุกเช้า เธอจะเห็นแม่ทำงานหนัก ตื่นตั้งแต่ตีสี่เพื่อก่อไฟ เตรียมข้าวเหนียว คั้นกะทิ บางวัน มือแม่แตกจนมีรอยพุพอง แต่แม่ก็ไม่เคยบ่นสักคำ แนนถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดเสียงแผ่ว แม่จ๊ะ ทำไมเราต้องทำเยอะขนาดนี้ ทำแค่พอขายก็น่าจะพอแล้วมั้ง แม่พวงเงยหน้ามายิ้มให้ลูกสาว ดวงตาเปื้อนควัน แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ทำมากก็ได้เงินมากนะลูก ช่วงงานบุญคนเยอะ แม่อยากเก็บเงินส่งให้หนูเรียน จะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่ คำพูดนั้นเหมือนหอกทิ่มกลางใจแนน เพราะเธอรู้ดีว่าแม่ลำบากเพราะตัวเอง หากไม่มีลูก แม่คงไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง แนนก็อดรู้สึกอายไม่ได้ ทุกครั้งที่เดินผ่านถนนหน้าวัด เห็นแม่ตั้งแผงขายข้าวหลามข้างทาง เธอมักจะรีบเดินหลบ ไม่อยากให้เพื่อนๆเห็น หนูไม่อยากให้ใครรู้ว่าแม่ขายของข้างถนนเลย แนนคิดในใจ แต่ไม่กล้าพูดออกมา เช้าวันนั้น ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี เสียงไก่ขันแข่งกันแล้ว แม่พวงยังคงก่อไฟต่อไปอย่างขยันขันแข็ง เธอหันไปถามลูกสาวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แนน วันนี้ไปช่วยแม่ขายของไหมลูก อยู่เป็นเพื่อนแม่หน่อยนะ แนนชะงัก ใจหนึ่งก็อยากช่วยแม่ แต่อีกใจก็หวาดหวั่น หากมีเพื่อนผ่านมาเห็น คงอับอายจนไม่กล้าเงยหน้า เออ หนูมีการบ้านต้องทำนะจ๊ะแม่ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เธอรีบปฏิเสธ แม่พวงยิ้มบางๆ ไม่ว่าอะไร เธอรู้ดีว่าลูกยังเขินอาย และไม่อยากให้ลูกรู้สึกอึดอัด จึงไม่บังคับ ไม่เป็นไรจ้ะลูก ตั้งใจเรียนก็พอ แม่ขายเองก็ได้ เมื่อถึงเวลาเช้า แม่พวงหาตะกร้าไม้ไผ่สองข้าง บรรจุกระบอกข้าวหลามที่ห่อด้วยใบตองหอมกุ่น ก้าวเดินออกไปริมถนนใหญ่ ตรงทางเข้าวัด นั่นคือที่ประจำ ทุกเทศกาลหรือวันพระ คนจะเดินผ่านไปมาเสมอ แนนแอบเดินตามออกมา มองอยู่ไกลๆ เห็นแม่กางเสื่อเล็กๆ วางกระบอกข้าวหลาม เรียงอย่างสวยงาม แม่ยิ้มแย้ม ทักทายคนซื้ออย่างอ่อนน้อม เอาข้าวหลามไหมจ๊ะ หอมๆใหม่ๆ เสียงแม่ดังแผ่ว แต่มั่นคงในใจ เธอขายด้วยศักดิ์ศรี ไม่เคยกดลูกค้าที่มาต่อรองราคา เด็กสาวมองภาพนั้น แล้วรู้สึกหลายอย่าง ตีกันในหัว เธอสงสารแม่เหลือเกิน แต่ก็ยังมีความรู้สึก อับอายซ่อนอยู่ เธอคิดว่าเพื่อนๆ อาจหัวเราะเยาะ หากรู้ว่าแม่ของเธอทำอาชีพแบบนี้ เมื่อแม่พวงขายได้ ก็ยกมือไหว้ลูกค้า ขอบคุณด้วยรอยยิ้มอย่างจริงใจ ขอบคุณนะจ๊ะ กลับมาอุดหนุนอีกนะ แนนยืนน้ำตาคลอ แต่ไม่กล้าเดินเข้าไปหาแม่ เธอได้แต่คิดเงียบๆ แม่ทำเพื่อหนูแท้ๆ แต่ทำไมหนูถึงรู้สึกอายแบบนี้นะ เช้าวันนั้น ภาพแม่พวง นั่งขายข้าวหลาม ท่ามกลางควันไฟ และเสียงรถที่ผ่านไปมา ได้ฝังลึกในใจแนน แม้เธอยังไม่พร้อม ยอมรับต่อหน้าคนอื่น แต่ความจริงใจและความเสียสละของแม่ ก็เริ่มก่อประกายบางอย่างในใจเธอแล้ว เช้าวันจันทร์ แนนแต่งชุดนักเรียนเรียบร้อย กำลังเดินเข้าโรงเรียน พร้อมเพื่อนสนิทชื่อแก้ม ทั้งสองหัวเราะคุยกัน เรื่องการบ้านที่คุณครูสั่งมา แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังมาจากด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ย เมื่อเช้ากูผ่านหน้าวัด เห็นแม่ค้าคนหนึ่ง นั่งขายข้าวหลามที่ริมถนน หน้าคล้ายแม่มึงมากนะแนน เพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อก้อง พูดขึ้นเสียงดัง จนคนรอบๆหันมามอง แนนหน้าแดงวูบ ความร้อนแล่นไปทั่วตัวเธอ เธอฝืนหัวเราะแห้งๆ แล้วรีบตอบ ไม่ใช่แม่ฉันหรอกน่า คงหน้าเหมือนเฉยๆ ก้องหัวเราะต่อ อ้าวเหรอ แต่กูนี่เห็นจะๆเลยนะ หอบกระบอกไม้ไผ่วางเต็มแผง แก้มรีบช่วยพูดแทรก พอแล้วก้อง แนนเขาไม่ชอบให้พูดล้อเล่นแบบนี้ แนนก้มหน้าลง ไม่กล้ามองใคร หัวใจเต้นแรง เธอรู้สึก เหมือนถูกเปิดโปงต่อหน้าคนทั้งห้อง ความอับอายกดทับจนเธอหายใจไม่ออก พักกลางวัน แนนนั่งเงียบๆที่โรงอาหาร ไม่แตะข้าวสักคำ แก้มสังเกตเห็นก็ถามขึ้น แนน เป็นอะไรไป ทำไมไม่กินข้าวเลย แนนถอนหายใจยาว แก้ม ฉันอายนะสิ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าแม่ฉันขายของข้างถนนจริงๆ ฉันคงโดนล้อไม่หยุดแน่ๆ แก้มยิ้มบางๆ แล้วพูดปลอบ แนน คนเรามีแม่ทำมาหากินสุจริต จะไปอายทำไมล่ะ แม่แกขยันจะตาย แกน่าจะภูมิใจด้วยซ้ำ แนนส่ายหัว แกไม่เข้าใจหรอก เวลาโดนเพื่อนล้อ มันเหมือนถูกดูถูก เหมือนเราต่ำต้อยกว่าเขา แก้มเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดจริงจัง แต่ลองคิดดูนะ ถ้าไม่มีแม่ขายข้าวหลาม แกจะมีเงินมาเรียนหนังสือดีๆอยู่ตรงนี้หรอ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆ กระแทกกลางอกแนน แต่เธอก็ยังไม่กล้ารับ เธอเม้มปากแล้วเปลี่ยนเรื่องทันที ตกเย็นเมื่อแนนกลับไปถึงบ้าน แม่พวงกำลังนั่งแกะไม้ไผ่ที่ใช้ทำข้าวหลามออกมาเตรียมสำหรับพรุ่งนี้ สีหน้าของแม่พวงเหนื่อย แต่เต็มไปด้วยความสุข วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างลูก แม่ถามเสียงอ่อนโยน แนนวางกระเป๋าลงอย่างหงุดหงิด ตอบสั้นๆ ก็เหมือนเดิม แม่พวงหันมามองลูก รู้ว่าลูกไม่ปกติ จึงเอ่ยถามต่อ แนน มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าลูก เล่าให้แม่ฟังได้นะ เด็กสาวกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาคลอ แต่ไม่กล้าพูดตรงๆ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ หนูแค่เหนื่อย แม่พวงยิ้มให้อีกครั้ง ถ้าเหนื่อยก็มาช่วยแม่แกะไม้ไผ่สิ ทำไปคุยไป เดี๋ยวก็หายเครียด แนนนั่งลงข้างๆ หยิบไม้ไผ่มาช่วย แต่เธอกลับถอนหายใจแรง แม่พวงสังเกตเห็นจึงเอื้อมมือไปลูบศีรษะลูกเบาๆ ลูกจ๋า ไม่ว่าใครจะพูดยังไง จำไว้นะ อาชีพสุจริตไม่เคยทำให้ใครต่ำต้อย แนนเงยหน้ามองแม่ ดวงตาสั่นละลิก เหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็กลืนคำลงคอ คืนนั้น แนนนอนพลิกตัวไปมา ไม่หลับเสียที เสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ยังวนเวียนอยู่ในหัว แนน ลูกแม่ค้าขายข้าวหลาม เธอปิดหูแน่น พูดกับตัวเองเบาๆ ทำไมหนูต้องอายด้วยนะ ทั้งๆที่แม่เหนื่อยเพื่อหนูแท้ๆ แต่หนูกลับโกหกเพื่อนว่าไม่ใช่แม่ น้ำตาไหลเงียบๆซึมลงหมอน ความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจเธอ เธออยากจะขอโทษแม่ แต่ก็ไม่กล้า เช้าวันถัดมา แม่พวง ตื่นแต่เช้าเช่นเคย ลุกขึ้นก่อไฟ ขณะที่แนนนั่งมองอยู่เงียบๆ คราวนี้เธอไม่พูดบ่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความสับสน แม่พวงหันมาถามแนน แนนจ๊ะ วันนี้อยากกินข้าวหลามสักกระบอกไหมจ๊ะ แม่ทำใหม่ๆเลย หอมมาก แนนส่ายหน้าเบาๆ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ หนูไม่หิว แม่ยิ้ม ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ยกกระบอกข้าวหลามออกไปขายเหมือนทุกวัน แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ดีว่าลูกสาวกำลังซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจ ขณะนั่งเรียนในห้อง วันนั้น แนนไม่ตั้งใจฟังครูเลย ภาพของแม่นั่งท่ามกลางควันไฟกับเสียงเพื่อนหัวเราะเยาะยังตามหลอกหลอนเธอ เธอถามตัวเองซ้ำๆ หนูควรจะภูมิใจในตัวแม่ หรือควรจะหลบหน้าไม่ให้ใครรู้ความจริงดี หัวใจของเธอยังหาคำตอบไม่ได้ แต่ความขัดแย้งในใจกลับทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน เสียงจิ้งหรีดร้องระงมในยามค่ำคืน ขณะดวงจันทร์ทอแสงส่องบ้านไม้เก่าๆของแม่พวงและแนน ภายในบ้านเงียบสงัด แม่พวงนั่งอยู่กับกองเงินที่ขายข้าวหลามได้วันนี้ ธนบัตรยับไม่กี่ใบกับเหรียญกองเล็กๆ ถูกวางเรียงตรงหน้า โอ้ย วันนี้ขายได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ยังดี อย่างน้อยก็เก็บเพิ่มไว้เป็นค่าเทอมของแนน แม่พวงพูดกับตัวเอง ก่อนจะหยิบสมุดบัญชีเก่าๆ มาจดบันทึกอย่างตั้งใจ แนนเดินออกจากห้อง เห็นแม่ยังไม่นอนก็ถามขึ้น แม่ ทำไมแม่ยังไม่นอนอีกล่ะคะ มันดึกแล้วนะ แม่พวงหันมายิ้ม แม่กำลังนับเงินอยู่ลูก อยากดูว่ามันจะพอเก็บได้เท่าไหร่แล้ว จะได้เตรียมค่าเทอมให้หนูได้ทันเวลา แนนนั่งลงข้างๆ มองกองเงินเล็กๆบนโต๊ะ แล้วถามเสียงแผ่ว แม่จ๋า หนูเห็นแม่ทำงานหนักทุกวัน แม่ไม่คิดจะพักบ้างหรอคะ แม่หัวเราะเบาๆ พักหรอ พักได้ก็อยากจะพักอยู่หรอกลูก แต่ถ้าแม่หยุดทำงาน แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนสูงๆได้เล่า แนนก้มหน้าลง พึมพำในใจว่า ก็เพราะหนูนี่แหละ แม่ถึงต้องเหนื่อย เธอไม่กล้าสบตาแม่ แต่ก็ยังถามต่อ แม่จ๊ะ แล้วแม่อยากให้หนูเรียนไปถึงไหน แม่พวงวางปากกาแล้วมองลูกตรงๆ แม่อยากให้หนูเรียนจนจบสูงที่สุด เท่าที่หนูจะไปถึงได้ หนูจะได้มีงานดีๆทำ ไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็ง ตากควันไฟแบบแม่ไงลูก แต่หนู หนูกลัวว่ามันจะทำให้แม่เหนื่อยเกินไป เสียงแนนสั่น แม่พวง ยิ้มพลางจับมือแนนแน่น ลูกจ๋า ความเหนื่อยของแม่ มันหายทุกครั้ง ที่หนูได้เรียนหนังสือ เห็นหนูมีความสุข แม่ไม่เคยคิดว่า มันเป็นภาระเลยนะลูก ทันใดนั้น เสียงลมพัดแรง จนตะเกียงเกือบดับ แนนรีบเอามือป้องเปลวไฟ แม่พวงหัวเราะเบาๆ เห็นไหมลูก ไฟเล็กๆ ยังต้องมีคนคอยปกป้อง ไม่งั้นมันก็จะดับไปง่ายๆ เหมือนชีวิตคนเรา ถ้าไม่มีความหวัง แม่คงหมดแรงไปนานแล้ว แต่ความหวังของแม่ก็คือหนูนี่แหละ แนนน้ำตาคลอทันที เธอพูดเสียงเบา แม่ หนูขอโทษนะคะ ที่บางทีหนูอาจจะไม่ได้ทำให้แม่ภูมิใจเท่าไหร่ แม่พวงรีบส่ายหัว อย่าพูดแบบนั้นสิ หนูคือความภูมิใจของแม่เสมอ รุ่งเช้า แม่พวง เตรียมอุปกรณ์ทำข้าวหลามอีกครั้ง คราวนี้ แนนตัดสินใจเดินไปช่วย แม่จ๋า หนูจะช่วยแม่คั้นกะทินะคะ แม่หันมามองอย่างประหลาดใจ อ้าว ทำไมวันนี้อยากช่วยแม่ล่ะ ปกติหนูไม่ชอบกลิ่นควันนี่นา แนนยิ้มจางๆ ก็อยากลองดูค่ะ อย่างน้อยจะได้รู้ว่าแม่เหนื่อยยังไง แม่พวงหัวเราะเสียงดัง อ้าว ก็ดีสิ มานี่เลย เดี๋ยวแม่จะสอนให้ ทั้งคู่ช่วยกันทำข้าวหลาม แนน บีบกะทิจนเลอะเสื้อ แม่หัวเราะอย่างเอ็นดู ดูสิ ขนาดบีบกะทินะ เสื้อยังเลอะขนาดนี้ แนนทำแก้มป่อง ก็หนูไม่เคยทำมาก่อนนี่นา แม่อย่าหัวเราะสิ แม่พวง ยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่หัวเราะได้ยังไง เห็นลูกตั้งใจช่วยก็ชื่นใจแล้ว หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จ แม่พวง พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น แนนจ๊ะ จำไว้นะลูก ทุกหยดเหงื่อของแม่ คือสะพานพาหนูไปสู่อนาคต แม่ไม่กลัวเหนื่อยเลย ถ้าได้เห็นหนูยืนอยู่ในที่สูงๆวันหนึ่ง แนนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่ ถ้าวันนั้นมาถึง หนูจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนแน่นอน หนูสัญญา แม่พวงหัวเราะเบาๆ ไม่ได้อยากให้หนูอยู่กับแม่ตลอดหรอก แค่หนูได้มีชีวิตที่ดี มีงานที่มั่นคง เท่านั้นแม่ก็สุขใจแล้วลูก ค่ำวันนั้น หลังจากที่แม่ไปนอนแล้ว แนนนั่งเขียนบันทึกลงสมุด แม่จ๋า หนูเคยอายที่แม่ขายข้าวหลาม แต่ตอนนี้หนูเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างที่แม่ทำก็ทำเพื่อหนูทั้งหมด ต่อไปนี้หนูจะไม่บ่นอีก หนูอยากช่วยแม่ให้มากกว่านี้จ้ะ น้ำตาหยดลงบนกระดาษ แต่รอยยิ้มก็ยังปรากฏบนใบหน้าของเด็กสาวเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เช้าวันพุธ แดดแรง แต่ฟ้ายังไม่สาย แนนเดินก้าวเข้ามาในโรงเรียน ด้วยสีหน้าที่หม่นหมอง แม้พยายามทำตัวปกติ แต่ในใจกลับว้าวุ่นไม่หยุด เพราะข่าวลือเรื่องแม่ขายข้าวหลามเริ่มแพร่ไปในห้องเรียน เมื่อเธอนั่งลงที่โต๊ะ เสียงซุบซิบก็ดังขึ้นรอบตัว เฮ้ย จริงดิ แม่แนนขายข้าวหลามริมถนนหรอ กูเห็นมากับตาเมื่อวาน หน้าเหมือนแนนเป๊ะ แนนทำเป็นก้มหน้าเขียนหนังสือ แต่เสียงหัวเราะคิกคักของเพื่อนๆทำให้หัวใจเธอเจ็บร้าว ก้อง เพื่อนที่ชอบล้อ เดินเข้ามาใกล้ แล้วพูดเสียงดัง แนนแนน เอาข้าวหลามมาฝากเพื่อนบ้างดิ เห็นแม่ทำตั้งเยอะ เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบห้อง แนนเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นระลิก พยายามกั้นน้ำตา ก้อง อย่าล้อแม่ฉันนะ ก้องยังไม่หยุด โธ่ กูก็แค่พูดเล่นน่ะ ก็แม่มึงขายจริงๆไม่ใช่หรอ แก้มเพื่อนสนิท รีบลุกขึ้นมาปกป้อง พอได้แล้วก้อง การที่แม่ของเขาทำงานหนัก ส่งลูกเรียน มันน่าภูมิใจต่างหาก ไม่ใช่มาล้อเล่นแบบนี้ แต่เพื่อนบางคนก็ยังหัวเราะต่อ โอ๊ยโอ๊ยภูมิใจมากเลย ขายข้างถนนเนี่ยนะ แนนทนไม่ไหว ลุกขึ้นตะโกนเสียงดัง หยุดนะ แม่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แม่ฉันทำงานสุจริต ห้องเรียนเงียบไปชั่วขณะ แต่แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ระฆังดัง แนนรีบวิ่งออกจากห้อง น้ำตาไหลอาบแก้ม แก้มรีบวิ่งตาม แนน รอฉันก่อน ทั้งคู่หยุดตรงม้าหินอ่อนหลังโรงเรียน แนนปาดน้ำตาแรงๆ แก้ม ฉันทนไม่ไหวแล้ว เพื่อนล้อฉัน เพราะว่าแม่ขายข้าวหลาม แก้มลูบหลังเพื่อนเบาๆ แนน แกฟังฉันนะ การที่แม่ขายข้าวหลาม ไม่ได้ทำให้แกน้อยหน้าใครเลยนะ แกไม่ควรอายด้วยซ้ำ แนนส่ายหัว แต่แกไม่ใช่คนที่ถูกล้อไง แกไม่เข้าใจหรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน เวลาเขาหัวเราะเยาะเหมือนเราต่ำต้อย แก้มถอนหายใจ แนน แม่แกเหนื่อยแทบตายเพื่อแก แกจะยอมให้คำล้อเลียนมาทำลายความรักที่แม่มีให้แกหรอ คืนนั้น แนนกลับถึงบ้านด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อย แม่พวงยิ้มรับลูกเหมือนทุกวัน วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างลูก แนนวางกระเป๋าลงเสียงดังก่อนจะตอบสั้นๆ ไม่ดีเลยแม่ แม่หันมามอง สีหน้าเต็มไปด้วยความห่วงใย เกิดอะไรขึ้นหรอลูก บอกแม่ได้นะ แนนเม้มปากแน่น น้ำตาเอ่อ เพื่อนล้อหนู เขาบอกว่าแม่ขายข้าวหลามริมถนน เขาหัวเราะเยาะ หนูทั้งห้องเลยจ้ะแม่ แม่พวงเงียบไปครู่ ก่อนจะเดินเข้ามากอดลูกแน่น ลูกเอ้ย แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้หนูต้องอาย แต่แม่ไม่รู้จะทำยังไง แม่มีแค่สองมือกับแรงกายเท่านี้ แนนสะอื้นหนัก หนูไม่ได้เกลียดแม่ แต่หนูทนไม่ได้ที่เห็นใครมาดูถูกแม่ แม่พวงลูบหัวลูกเบาๆ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนเลยนะลูก สิ่งสำคัญคือ เราทำงานสุจริต เราไม่ได้ขโมย ไม่ได้โกงใคร แม่ภูมิใจในตัวหนู แล้วหนูก็ควรภูมิใจในตัวแม่เหมือนกัน แนนซุกหน้าลงบนอกแม่ น้ำตาเปื้อนเสื้อผ้า หนูจะพยายามจ้ะแม่ หนูจะไม่สนใจคำพูดพวกนั้น วันถัดมา แม้ยังมีเสียงซุบซิบ แต่แนนเริ่มนั่งนิ่งมากขึ้น เธอนึกถึงคำพูดของแม่เมื่อคืน สิ่งสำคัญคือเราทำงานสุจริต หัวใจของเธอยังเจ็บ แต่ค่อยๆ เริ่มมีพลังที่จะยืนหยัดเพื่อแม่ ตีสี่ของหมู่บ้านยังเงียบสงัด มีเพียงแสงดาวประดับท้องฟ้า แนนสะดุ้งตื่น พอได้ยินเสียงฟืนแตกดังจากลานหน้าบ้าน เธอขยี้ตาเดินย่องออกไปอย่างสงสัย ภาพที่เห็นทำให้เธอชะงัก แม่พวงกำลังนั่งยองๆ ข้างกองไฟ มือแดงช้ำจากความร้อน ใช้ไม้คีบกับกระบอกข้าวหลามทีละอัน ใบหน้าที่มีเหงื่อเม็ดเล็กๆไหลซึม ขณะที่สายลมพัดผ่าน แนนเอ่ยเสียงเบาๆ แม่ ทำไมตื่นเช้าจังเลยจ๊ะ ยังไม่สว่างเลยด้วยซ้ำ แม่หันมายิ้มบางๆ แม่ต้องทำให้เสร็จ ก่อนคนจะมาเที่ยวงานบุญ จะได้มีของขายพอนะจ้า แนนเดินเข้าไปใกล้ เห็นมือแม่ มีรอยพุพองก็รีบถาม โอ้ยมือ มือแม่พองหมดแล้ว ไม่เจ็บหรอจ๊ะ แม่พวงหัวเราะเบาๆ เจ็บสิลูก แต่เจ็บแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก เมื่อเห็นหนูได้เรียน แม่ก็ลืมความเจ็บไปหมด แนนนั่งลงข้างๆ จ้องมองแม่ตักข้าวเหนียวใส่กะทิ แล้วอัดลงกระบอกไม้ไผ่ด้วยความปราณีต แม่จ๊ะ ทำไมถึงต้องทนเหนื่อยขนาดนี้เพื่อหนูด้วยล่ะคะ หนูไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลย แม่พวงหยุดมือ หันมามองลูกตรงๆ เพราะหนูคือความหวังคนเดียวของแม่ไงล่ะลูก แม่ไม่อยากให้หนูมีชีวิตเหมือนแม่ แม่อยากเห็นหนูใส่ชุดนักศึกษาสวยๆ ทำงานดีๆ นั่นแหละคือความสุขของแม่ น้ำตาแนนเอ่อขึ้นทันที แต่หนู บางทีหนูก็รู้สึกอายที่เพื่อนล้อแม่ หนูเลยไม่กล้าบอกใครว่าแม่ขายข้าวหลาม แม่พวงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนยกมือที่เต็มไปด้วยรอยพองขึ้นมาลูบหัวลูก แม่เข้าใจลูกนะจ๊ะ คนเรายังเด็กก็ย่อมอยากมีศักดิ์ศรีในสายตาเพื่อนๆ แต่จำไว้นะลูก ความอายมันไม่ทำให้เราอยู่รอดหรอก ความขยันต่างหากที่จะพาหนูไปข้างหน้า แนนก้มหน้าพูดเสียงสั่น แม่ หนูผิดเองที่เคยโกหกว่าแม่ไม่ได้ขายข้าวหลาม หนูอยากจะขอโทษแม่ แม่ยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ต้องขอโทษแม่หรอกลูก แม่ไม่เคยโกรธ หนูยังเป็นเด็ก แม่เข้าใจดี แต่ขออย่างเดียว อย่าเกลียดอาชีพของแม่ก็พอ แนนโผล่เข้ากอดแม่แน่น หนูไม่เกลียดแม่แล้วจ้ะ หนูสัญญา รุ่งเช้า เมื่อพระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า แนนตัดสินใจบอกแม่ แม่ วันนี้หนูจะไปช่วยขายของด้วย หนูไม่อยากให้แม่ลำบากคนเดียว แม่พวงทำตาโต จริงเหรอลูก หนูไม่อายเพื่อนแล้วเหรอ แนนยิ้มทั้งน้ำตา ถึงหนูจะอาย แต่หนูก็ไม่อยากให้แม่เหนื่อย แม่พวงหัวเราะอย่างดีใจ อ้าว งั้นไปด้วยกันเลยนะลูก แม่จะได้มีเพื่อนคุย ริมถนนหน้าวัด ผู้คนเริ่มเดินขวักไขว่ แม่พวงจัดข้าวหลามเรียงอย่างสวยงาม ขณะที่แนนนั่งอยู่ข้างๆ แม้จะยังเขินๆที่มีคนมอง แต่เธอก็ยังก้มหน้าช่วยยื่นข้าวหลามให้ลูกค้า หญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามา ข้าวหลามเท่าไหร่จ้าแม่หนู แนนตอบเสียงเบา กระบอกละยี่สิบค่ะ แม่พวงยิ้มเสริม อุดหนุนด้วยนะจ๊ะ ทำใหม่ๆ หอมมากจ้า หญิงชราซื้อไปสองกระบอก แล้วหันมามองแนน เก่งจังลูก ช่วยแม่ขายของแบบนี้ น่ารักจริงๆ แนนชะงัก หัวใจพองโตทันที เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อกลับถึงบ้าน แนนพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น แม่จ๊ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่หนี ไม่ปฏิเสธอีกแล้วว่าหนูเป็นลูกสาวของแม่ หนูภูมิใจที่แม่คือแม่ค้าข้าวหลาม แม่พวงดีใจ จนน้ำตาไหลด้วยความสุข ขอบใจนะลูก แม่ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แค่ลูกยอมรับแม่ แม่ก็ดีใจจนพูดไม่ออกแล้วจ้า คืนนั้น แนน นอนมองเพดานไม้ น้ำตาคลอ ด้วยความซาบซึ้ง แม่ไม่ใช่ความอับอายของหนูอีกต่อไป แต่คือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนู วันงานที่โรงเรียนใกล้มาถึง ครูประกาศรายชื่อนักเรียนที่จะขึ้นเวทีรับรางวัลเรียนดีเด่นต่อหน้าผู้ปกครอง แนนเป็นหนึ่งในนั้น เธอใจเต้นแรงตลอดทั้งคืน ไม่ใช่เพราะตื่นเต้นกับรางวัล แต่เพราะเธอตัดสินใจแล้วว่าจะพูดอะไรบนเวที คืนนั้นเธอบอกแม่ขณะทั้งคู่กำลังจัดกระบอกไม้ไผ่สำหรับขายวันพรุ่งนี้ แม่ พรุ่งนี้แม่ต้องมาที่โรงเรียนหนูนะคะ หนูอยากให้แม่มาอยู่ด้วย แม่พวงชะงักไปเล็กน้อย เออ แต่แม่แต่งตัวเป็นแม่ค้าแบบนี้ จะไม่ทำให้หนูอายเหรอลูก แนนส่ายหน้าอย่างแรง ไม่อายเลยจ้ะแม่ หนูอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่คือคนที่หนูภูมิใจที่สุด แม่พวงน้ำตาคลอทันที รีบกอดลูกแน่น ขอบใจมากนะจ๊ะลูก แม่ไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากหนู วันงาน โรงยิมโรงเรียนเต็มไปด้วยผู้ปกครองและนักเรียน เสียงปรบมือดังก้อง เมื่อครูเรียกรายชื่อทีละคน คนต่อไป นักเรียนที่ได้คะแนนรวมสูงสุดของระดับชั้น นางสาวแนน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง แนนก้าวขึ้นเวที มือเย็นเฉียบ แต่หัวใจเต็มไปด้วยพลัง เธอรับเกียรติบัตรจากครูใหญ่ และหันไปมองแม่ที่นั่งอยู่แถวหลังสุด ในชุดเสื้อผ้าธรรมดา ใบหน้ามีคราบเหงื่อ แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ครูใหญ่ยื่นไมค์ให้แนน แนน อยากจะพูดอะไรกับเพื่อนๆไหม และผู้ปกครองไหมลูก แนนหายใจลึก ก่อนจะพูดเสียงสั่น แต่หนักแน่น หนูอยากจะขอบคุณแม่ ที่แม่ขายข้าวหลามริมถนนทุกวัน เพื่อส่งหนูได้ยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งห้องเงียบกริบ ทุกคนหันไปมองแม่พวง แนนพูดต่อด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุด หนูเคยอายที่มีเพื่อนล้อว่าแม่ขายของ แต่วันนี้หนูไม่อายอีกแล้วจ้ะ เพราะหนูรู้แล้วว่าแม่คือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หนูภูมิใจที่มีแม่เป็นแม่ค้าขายข้าวหลาม เสียงปรบมือดังกึกก้องยาวนาน ครูใหญ่ยิ้มกว้าง เพื่อนๆหลายคนถึงกับอึ้ง หลังงานเลิก แก้มรีบวิ่งเข้าไปกอดแนน แกพูดได้ดีมากเลยนะแนน ฉันน้ำตาจะไหลเลย ก้องที่เคยล้อก็เดินเข้ามาเกาหัวเก้อเก้อ เออ แนน กูขอโทษว่ะ ที่เคยล้อแม่มึง กูไม่คิดจริงๆว่ามึงจะกล้าพูดแบบนั้น กูผิดเอง แนนยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะก้อง แต่คราวหน้าอย่าดูถูกใคร เพราะอาชีพของพ่อแม่เขาอีกนะ ก้องพยักหน้า อืม กูสัญญา เมื่อกลับถึงบ้าน แม่พวงยังคงยิ้มไม่หยุด พูดพลางเช็ดน้ำตา แนน แม่ดีใจจนพูดไม่ออกเลยนะ วันนี้ลูกทำให้แม่รู้ว่า ความเหนื่อยที่ผ่านมามันไม่สูญเปล่าเลย แนนกอดแม่แน่น แม่ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนให้หนักขึ้น หนูอยากให้แม่ภูมิใจ แม่พวงหัวเราะทั้งน้ำตา แม่ภูมิใจแล้วลูก ต่อให้หนูไม่เรียนสูงๆ แค่หนูรู้จักคุณค่าของความเหนื่อย แม่ก็สุขใจแล้ว แนนพูดเสียงหนักแน่น แต่หนูจะเรียนให้สูงค่ะ เพราะหนูอยากตอบแทนแม่ หนูอยากให้แม่ได้พัก ไม่ต้องมานั่งทนควันไฟอีกต่อไป แม่พวงลูบหัวลูก ไม่ว่าลูกจะเลือกทางไหน แม่ก็จะอยู่ข้างๆลูกเสมอ คืนนั้น แนนเขียนบันทึกอีกครั้ง แม่คือความภูมิใจของหนู หนูเคยอาย แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่า ไม่มีอะไรน่าอาย กว่าการไม่เห็นคุณค่าของคนที่รักเรา หนูจะตั้งใจเรียน เพื่อทำให้แม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจในวันหนึ่ง รุ่งเช้า เสียงไม้ไผ่แตกดังเหมือนเคย แต่คราวนี้ แนนไม่ใช่ผู้ที่ยืนหลบสายตาใครอีกต่อไป เธอยืนข้างแม่อย่างภาคภูมิใจ เมื่อมีคนเดินผ่านแล้วหันมามอง แนนยิ้มทักทายเสียงดัง ข้าวหลามใหม่ๆจ้า หอมๆ ร้อนๆจากเตาเลยนะจ๊ะ ข้าวหลามไหมจ๊ะ แม่พวงหันมามองลูก ดวงตาเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ลูกแม่โตแล้วจริงๆ ข้อคิดจากนิทานเรื่อง แม่ค้าข้าวหลาม อาชีพสุจริตไม่มีอะไรน่าอาย ไม่ว่าพ่อแม่จะทำอาชีพอะไร หากเป็นงานที่สุจริตก็น่าภูมิใจ เพราะทุกหยดเหงื่อคือความซื่อสัตย์และเกียรติของครอบครัว และไม่มีอาชีพใดต้อยต่ำหากเป็นงานสุจริต และไม่มีความรักใดสูงส่งเท่ากับความรักของแม่